นี่เลย กลับมาพร้อมกับน้องหลามตัวเดิมเช่นเคยยังอยู่ดียังไม่ตาย สวัสดีทุกคนเลยครับกับ stevekung วันนี้อยู่กันใน q&A ประจำปี 2022 กันนะครับ ก็เหมือนทุกปีแล้วผมจะมาตอบคำถามของทุกคนกันนี่แหละคำถามที่ผมจะเอามาตอบเนี่ยคือจะเป็นคำถามที่ไม่ค่อยซ้ำเนาะคำถามซ้ำๆเดิมๆเนี่ยมันมีเยอะมากเลยนะ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าก็ได้นะคลิปเก่ามันจะขึ้นตรงสักนี่แหละน่าจะด้านนี้แหละ มาเริ่มกันเลย ผมไม่อยากเอาเจ้าตัวนี้ออกอะมันหนาวอะ เริ่มกันที่ feedback กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ผมไม่มีคำถามที่จะถามพี่ แต่อยากขอบคุณที่พี่ทำคลิปให้ดู มันทำให้ผมรู้สึกมีแรงที่จะเดินต่อไปข้างหน้าได้ แต่ขอบคุณนะครับจากจิตใจของเด็กในกล่องสี่เหลี่ยมคนนึง <laughs> อ่านแล้วก็รู้สึกดีเนาะก็ขอบคุณมานะตรงนี้ด้วยครับ ไม่ว่าใครจะเจออะไรที่แย่ๆมาในวันนั้น แวะมาดูคลิปผมได้นะ เพราะถ้าทำให้ยิ้มได้เนี่ยก็ขอบคุณจริงๆ มาที่คำถามทั่วไปกันบ้างดีกว่าครับ คิดจะทำเกมอื่นนอกจาก Minecraft และ Sea of Thieves ไหม ไม่มีอ่ะ อันนี้แล้วแต่อารมณ์เลยทำไมถึงติดเกมลงเรือ ก็มันสนุกอะ <laughs> คือในปีนี้ผมเล่นไปทั้งหมด 1,400 ชั่วโมง <laughs> คิดดูแล้วกันว่าติดขนาดไหนอะทำไมพี่ถึงติดยาดม ช่วงนี้ไม่ติดแล้วนะ เพราะรู้สึกว่าบุคลิกตัวเองดูไม่ดีเลย มันเลยรู้สึกแบบแม่งกูทำอะไรของกูวะเงี้ย ปีนี้พี่ได้ทำอะไรตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ตอนต้นปีบ้างครับ เอาจริงก็ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรไว้เลย มันจะมีอยู่อันนึงก็คือไอ้ mod Fin of Thieves นี่แหละ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะ เพราะว่าไปแสนดาวน์โหลดแล้วตอนนี้ก็ขอบคุณจริงๆครับ ใครที่โหลดไปเล่น <laughs> เป็น mod ปลาโง่ๆที่ไม่คิดว่าแบบมันจะดังขนาดนั้นอ่ะไม่เชิงดังหรอกเรียกว่าคนโหลดไปเล่นเยอะมากกว่า มีเกมอะไรที่เล่นเยอะเป็นพิเศษไหมครับ Sea of Thieves ครับ ตอบแบบตรงไปตรงมาเพราะติดโคตรๆ <laughs> ชีวิตช่วงนี้มีอะไรทำให้หมดไฟบ้างครับ มันจะมีอยู่ช่วงนึงที่ผมหายไปประมาณ 3 หรือ 4 เดือนนี่แหละ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ผมโคตร down เลย มันแบบมันรู้สึกแย่ไปทุกอย่างอ่ะ ก็ช่วงนั้นนั่นแหละครับที่ผมโคตรจะหมดไฟเลย เลยไปนั่งเล่นเกมไอ้ Sea of Thieves มาแหละ ตอนนี้มีความสุขแค่ไหนกับสิ่งที่ตัวเองทำหรือเป็นอยู่ครับ เช่นพวกเรื่องเขียน mod YouTube ชีวิตประจำวัน ถามว่ามีความสุขไหมก็ช่วงหลังๆเนี่ยโอเคขึ้นแหละ อย่างออกไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวกับเพื่อนเที่ยวกับแฟนอย่างเงี้ย อันเนี้ยค่อนข้างมีความสุขเลย ถึงแม้มันจะเป็นความสุขในระยะเวลาสั้นๆเนาะ อย่างน้อยเราก็มีความสุขอ่ะ YouTube มันก็มีเครียดๆบ้างนะ เอาจริงๆ ก็ด้วยความที่ตัวเองหมดไฟค่อนข้างง่ายช่วงเนี้ย เพราะว่ามันอยู่แต่ในห้องอย่างเงี้ย ผมเลยแบบรู้สึกว่าเบื่อสภาพแวดล้อมบ้านตัวเองอ่ะ นี่คิดอยู่ว่าอาจจะไปอยู่คอนโดอยู่คนเดียวเลยอย่างเงี้ย น่าจะแบบเปลี่ยนบรรยากาศชีวิตตัวเองได้มั่งอ่ะ รีวิวปี 2022 ในฉบับลุงเบส คือปีนี้ผมเจอหลายๆเรื่องมากเลยนะ มันจะดีแค่แบบช่วงต้นปีอย่างเงี้ย ต้นปีมันจะมาแบบฟืบแล้วก็ค่อยแบบ <laughs> ไถลงเขาไปเลยอะแล้วก็ขึ้นปึ๊บค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นช่วงท้ายปี มันก็มีทั้งดีทั้งแย่ปนๆกันไปเนาะ แล้วก็อวยพรส่งท้ายด้วยก็ขอบคุณมากๆครับ ตอนนี้ได้ทำตามที่ฝันไว้หรือยังครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ เราติดตามอยู่เรื่อยๆครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ยังไม่ไปถึงไหนเลยครับ เอาจริงๆ มันอยู่ในช่วงที่ผมกำลังปั่นผลงานของตัวเองอยู่อะลง YouTube นี่แหละ เลยคิดว่าจะเอาตรงนี้แหละเป็นหน้าเป็นตาให้เราได้ณตอนนี้พอจะเจอทางที่ทำให้ตัวเองไปทำงานในโมแจงสตูดิโอได้บ้างหรือยังครับ เป็นกำลังใจให้ลุงนะครับ นี่ไม่รู้นะว่าในที่ทำงานจริงๆอ่ะเขาทำงานอะไรกันยังไง ผมทำงานไม่เป็นเลยนะ หมายถึงว่าอาจจะเก่งแค่ตรงหน้าคอมตรงนี้ แต่พอไปทำงานจริงๆผมอาจจะแดกก็ได้ ใครจะรู้ก็คงต้องทำงานจริงๆไปก่อนเนาะถ้าไปทำตรงนู้นเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะ ผมทำ CV ของตัวเองไว้ละถ้าใครอยากดูกดตรงลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคิดว่าช่อง YouTube ที่กำลังจะโตและอยู่ๆก็หยุดควรทำอย่างไรดีครับ ไปพักครับ <laughs> เพราะช่วงที่ผมหมดไฟเนี่ยผมก็ไปพักเหมือนกันไปนั่งเล่นเกมไปทำอะไรที่มันแบบชิลๆไม่ต้องมานั่งคิดมากตรงเนี้ยอะไรที่มันมากเกินไปก็ย่อมมีผลเสียอยู่แล้ว เรื่องดีที่สุดและแย่ที่สุดประจำปี 2022 ครับถ้าเป็นของผมนะก็จะเป็นเรื่องพวกสภาพจิตใจของตัวเองนี่แหละมันดิ่งจนถึงขั้นที่ว่าผมทำงานไม่ได้เลยจริงๆดีสุดก็จะเป็นเรื่องกินเที่ยวแล้วก็เจอแฟนนี่แหละครับ thesis จบของลุงคืออะไรหรอครับ และมีวิธีเลือกหัวข้อยังไงครับ และเวลาเจอบั๊กแปลกๆลุงแก้ยังไงหรอครับ thesis ผมโง่มากเลย <laughs> ถามว่ามันโง่ขนาดไหนอ่ะก็ e mod sky block เทียมันไม่มีอะไรเลยเอาจริงนะ เลือกหัวข้อนี่ผมแนะนำเอาสิ่งที่ตัวเองถนัดน่าจะดีสุด อะไรก็ได้ที่เราทำเล่นๆเงี้ยแล้วมันดู work อ่ะคิดว่าตรงนั้นน่าจะเอาไปนำเสนออาจารย์หรือว่าอะไรอย่างนี้ได้ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ work ไหมก็ให้คำแนะนำได้แค่นี้ ถ้าเจอบั๊กแปลกๆเหรอส่วนใหญ่ใน mod ไม่ค่อยเจอมั้งจะมีก็แต่ user error อะไม่ค่อยเจอบั๊กร้ายแรงเอาจริงช่วงนี้เป็นไงบ้างครับลุงเบสตอนนี้สบายดีครับผมขอบคุณที่เป็นห่วงครับก็ถ้าเป็นห่วงผมแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับอาชีพที่อยากทำของปีนี้ยังเป็นเหมือนปีที่แล้วไหมครับก็ยังอยากเป็นอยู่นะก็อยากเป็น Java Software Dev เนาะเพราะว่าศึกษามาขนาดนี้แล้วผมจะปล่อยไปมันก็ไม่ได้อะทำไมเลือกเป็นโปรแกรมเมอร์ครับมีแรงบันดาลใจมาจากใครหรือเปล่าไม่มีเลย <laughs> ที่มาเขียนโปรแกรมได้เนี่ยเพราะเริ่มจากอยาก mod เกมแค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลยผมเคยเล่าไปแล้วเนาะก็เริ่มจาก Red Alert เนาะแล้วก็ค่อยมา Minecraft แล้วก็ยาวเลยครับสำหรับเกมเนี้ย <laughs> โอเคหมดละสำหรับหมวดคำถามทั่วไปมาเป็นหมวดของ Minecraft มั่งดีกว่าเบื่อไหมครับที่เล่นแต่ Minecraft เบื่อเอาจริง <laughs> ทุกวันนี้ผมแทบไม่ได้เล่นเลย Minecraft เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ทำ mod ให้ชาวบ้านเล่นอย่างเงี้ยไม่ก็ดูแลเซิร์ฟแค่นั้นเลยทำไมเวอร์ชัน Minecraft 1.7 1.8 กับ 1.12 ถึงได้รับความนิยมเหรอครับทำไมต้องรองรับเวอร์ชันพวกนี้เป็นพิเศษแล้วทำไมไม่รองรับเวอร์ชันล่าสุดบ้างถ้าเอาเซิร์ฟใหญ่ๆที่ดังๆเลยนะก็จะมีพวก Hypixel อย่างงี้เนาะก็จะเข้าได้ทุกเวอร์ชันแต่ที่เขายังเป็น 1.8 อยู่เนี่ยปัญหาหลักๆก็คือผมว่าน่าจะเป็นพวก Player Base ที่เป็น PVP อ่ะกับอีกอันนึงก็จะเป็นพวก Performance คือ Minecraft เนี่ยยิ่งอัพเวอร์ชันใหม่ๆอ่ะ Performance มันจะกากมากเลยนะยกตัวอย่างง่ายๆเลย ismp อย่างเงี้ยก็ลงตัวพวก optimization ไว้เยอะนะอยู่กันแค่ 2-3 คนยัง lag อ่ะคิดดูแล้วกันนั่นแหละครับคือสาเหตุหลักๆที่คิดว่าเขาไม่อัพเป็นเวอร์ชันใหม่ๆมีอะไรที่แอบหวังไว้ว่า Minecraft จะเพิ่มสิ่งนั้นสักวันไหมครับแบบสัตว์ไอเทมบล็อกหรือคำสั่งที่อยากให้มีมากๆไม่มีอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษอ่ะอยากได้ระบบเดียวเลยก็คือระบบที่เพิ่มบล็อกไอเทมหรือว่า entity ผ่าน Data Pack ไอเนี้ย Bedrock มีอยู่ละแต่ของ Java Java ลูกเมียน้อยไอ้นั่นแหละที่อยากให้มีจริงๆคิดว่า Minecraft ในอนาคตจะไปทิศทางไหนดีหรือแย่ลงถ้าพี่เป็นผู้พัฒนาเกมพี่อยากให้ Minecraft ในอนาคตเป็นยังไงหรอน่าจะไปในทางที่ดีขึ้นนะถ้าเขาไม่ทำพลาดเหมือนปีที่แล้วอะ Why update อะ <laughs> ไอเกมแบบนี้ผมคิดว่ามันไปได้เรื่อยๆครับมันน่าจะไปในทางที่ดีขึ้นนะแล้วก็ถ้าผมเป็น dev เหรอ <laughs> รอไปทำงานก่อนนะยังคิดอะไรไม่ออกตอนนี้คิดยังไงกับ mod Twilight Forest บ้างครับทั้งเรื่องดีไซน์หรือการออกแบบอะไรประมาณนั้นเรื่อง mod ไม่ค่อยได้เล่นเลยฮะเฮ้ยแต่ผมสนใจนะพวกแบบการดีไซน์ของ mod แต่ละ mod อย่างเงี้ยว่าเขาทำยังไงให้คนเล่นเขาถึงโหลดไปเล่นกันได้ถ้าผมย้อนกลับไปดู e mod more planet ของผมอะเป็น mod ที่แบบไม่มีอะไรเลยเอาจริงผมก็เลยอยากจะศึกษาตรงนี้เหมือนกันลองไปเล่นหลายๆ mod ดูอย่างเงี้ยว่าเขาทำยังไงให้มัดใจผู้เล่นได้อย่างเงี้ยปกติลุงทำไปกี่ mod ครับและมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในช่องไหมชอบลุงเบนเพราะการสร้างและเทคนิคการใช้ Data Pack ผมจำได้ฝังใจปีกคราฟได้ ประเด็นใหญ่มากตอนนั้นอะทำไปกี่ mod เหรอ ก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะ เดี๋ยวจะขึ้น list ไว้ตรงข้างๆจอตรงนี้ มาคำถามเกี่ยวกับ ismp กันบ้าง คิดว่า ismp จะมีซีซั่น2 ตอน 1.20 ตัวเต็มมาหรือเปล่า ไม่มีครับ เราคิดว่าเราน่าจะเล่นกันยาวมากๆ และคิดว่าจะมีการรับสมัครเข้าซีซั่น2ไหม ตอนนี้ยังไม่มีแผนนะครับ ก็ต้องถามท่านประธานดู ทั้งหมดนี้อยู่ที่ท่านประธานคนเดียวแล้วครับ ใครเป็นคนคิด ismp ครับ ไม่ใช่หรอกผมชอบคลิป ismp ของพี่มันสนุกกว่าคนอื่น ขอบคุณมากครับ แต่ไปดูของคนอื่นบ้างก็ได้นะ ไม่ต้องรอตรงนี้ ใครเป็นคนคิดเหรอ ก็เป็นลักกี้ครับ ก็คือท่านประธานหลักของเรานั่นเอง หลังจากจบ ismp พี่ได้คิดโปรเจกต์ในอนาคตไว้ไหม ismp เหรอ ไม่น่าจบง่ายๆอ่ะ เอาจริงๆ เราเล่นกันเรื่อยๆมากเลยนะช่วงเนี้ย จะทำอะไรที่อยากทำนอกเหนือจาก Fist of Thief ไหม ก็น่าจะมีอยู่นะ ก็จะเป็นพวกโปรเจกต์อื่นๆ อย่าง mod Furniture ผมก็อยากลองทำเองนะ ที่มันแบบดู unique เลยอ่ะ เออ อันเนี้ยอยากทำมาคำถามสำหรับการเขียน mod กันบ้างครับ พี่เขียนโค้ดจนเล่นในเกมจริงได้มาแล้วกี่อัน ก็ที่เล่นได้ก็จะเป็นพวกโปรเจกต์ที่ผมแจกไปใน CurseForge นั่นแหละ อันนี้มาหลายคำถามขอตอบแค่บางอันละกัน รู้สึกยังไงกับ Forge อาทิตย์ก่อนเพิ่งตีกับมันไปเนี่ยไม่เงย Forge 1.19.3 อ่ะนั่นแหละเพิ่งตีกับมันไปปวดหัวคิดยังไงกับโปรแกรมทำ mod โดยไม่เขียนโค้ดประหยัดเวลาดีนะสำหรับคนที่อยากเขียนอะไรเล่นๆอ่ะถ้าทำ mod ง่ายขึ้นจะคิดยังไง ไม่มีทาง <laughs> ถ้าเกิดมี mod loader อีกจะคิดยังไงเห็นไอ้นี่ไหมเห็นฉลามนี่ไหม มันจะกัดหน้าแนะนำการเขียน mod หน่อยครับ หนีไปครับ <laughs> ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าเวลา port ลงเวอร์ชันใหม่อ่ะมันจะเป็นยังไง ตายทุกคน หมดแล้วครับ ช่วงซีเรียสคำถามเบาสมองกับล้างสมองกันบ้าง <laughs> ดุดันไม่เกรงใจใครฟอร์ดเลมเจอร์เลฟทำไมมันต้องลามมาถึงช่องนี้ด้วยวะ พี่กิตโทนเขาทำไงนะเงี้ยเหรอฟอร์ดเลนเจอร์เลฟ รีวิวพี่ลักกี้พี่นุ้ยพี่ม่อนหน่อยครับไอ้นุ้ยออกทะเลไปแล้วครับส่วนลักกี้กับไอม่อนเหรอก็ดูรักกันดีนะสองคนนี้ <laughs> ระหว่างคนน่ารักกับคนที่ผมชอบ ผมจะเอาอะไรมาทำให้เขาชอบผมครับ ลองเอาพริกทอดไปให้เขากินดูก็ได้นะเขาอาจจะชอบก็ได้ อ่ะขายให้เลย <laughs> product จริงๆไม่มีแต่เอาขึ้นตรงนี้ไว้ก่อน <laughs> หมดเรียบร้อย พอหอมปากหอมคอนะสำหรับ Q&A ในครั้งนี้อุ้ยหนาว ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับที่ติดตามผมมาตลอดในระยะเวลา 10 ปีนี้ ที่มาลงวันนี้ก็เป็นครบรอบ 10 ปีพอดีก็ใครที่ยังดูหรือว่าติดตามอยู่หรือว่าทำให้คุณยิ้มได้ทำให้คุณมีความสุขได้ก็ผมขอบคุณมานะตรงนี้เลยครับ สุดท้ายนี้ผมขอบอกไว้ก่อนนะว่าอาจจะอัพคลิปน้อยลงมากๆนะ เพราะว่าผมอยากไปทำอย่างอื่นแล้วเข้าสู่วัยทำงานด้วยแหละก็23แล้วเนาะตอนนี้มันก็มีความรู้สึกที่แบบเรานั่งทำแต่ YouTube เงี้ยมันก็เบื่อเหมือนกันนะอยากไปเจออะไรใหม่ๆบ้างเงี้ยขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ปีหน้าครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยลูก บ๊ายบายหน่อย <laughs> บ๊ายบายหน่อยโอ้ยชนไมค์แล้วโอ้โหบ๊ายบาย